จ้าสวัสดียามเย็นจ้ะพระอาทิตย์ใกล้จะลับฟ้าแล้วเนาะ <laughs> ก็มาทำงานในสวนอีกเหมือนเคยจ้า วันนี้จะมาอัปเดต พามาดูต้นถั่วฝักยาวจ้ะ อันนี้คือปลูก เอ่อรุ่นที่สองเนาะ รุ่นที่สองเนี่ยกำลังงอกเลยจ้ะเพื่อนๆดู นี่นะจ๊ะ นี่กำลังงอกเลย อ่า เดี๋ยวจะพา ไปดูรุ่นแรกเนาะเขากำลังโตเลยจ้ะ รุ่นนี้ก็กำลังจะหาข้างละแกเอ้ย แต่ว่าวันนี้คงจะทำไม่ทันหรอกจ้ะ นี่เพิ่งได้มา ปักเดียวเนาะ <laughs> ดูตอนค่ำนี่เอาเขาก็งามดอกดีเนาะ นี่ เออรอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะได้กิน ฟักหรือเปล่านะจ๊ะวันนี้ฉันก็ มาทำ ข้างใน ถั่วนะ ข้างในเนาะ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูเด้อ โอ้นี่เจอ พริกอีกจ้ะนี่พริกพริกขี้หนูสวนเนาะ พริกขี้หนูสวนแนวเม็ดน้อยนะจ้านี่นะจ๊ะ ถั่ว ทำข้างไว้แล้วจ้ะ มันก็ยาวไว้ไวเด้อจ้ะ ฉันก็เผลอแป๊บเดียวเนาะไหนเรา เลื่อยเออหา ที่จับที่เกาะไปแล้วล่ะจ้ะฉันก็เลยหาไม้มาฝังฝังเอาไว้นี่ คือเราทำให้ทำข้างแบบง่ายเนาะ หา เออนี่แหละกิ่งไผ่เนาะ กิ่งไผ่จาก สวนเองนี่แหละนะ เออไปเที่ยวหาเก็บมาใส่ นี่ พอได้ ให้เขาขึ้นเนาะ สำนี่ก็ดีเจนแล้วถ้าลองว่า ใหญ่ โตขึ้นมาไหมล่ะเขาก็จะ เออก็ จะเลื่อยไปเนาะเลื่อยตามกิ่งไม้ ของเราที่เตรียมมานี่แหละจ้ะ อันนี้คือนั่งดูอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะนี่ โอ้ยถ้าเราปลูกอะไรเนาะ ที่ได้เห็นมันการเจริญเติบโตของมันนี่เนาะถ้ามันรู้สึกว่ามันขึ้นดีเนาะเราก็ภูมิใจภูมิใจเด้อจ้ะนี่ถั่ว ถั่วฝักยาวนี่ของฉัน นี่อีกไม่นานนะจ๊ะก็จะมีดอก มีผลให้เราเก็บเนาะ นี่แหละจ้าทำเกษตร เกษตรกร ยุ่งง่วนอยู่กับ ผักกับพืชนี่แหละจ้า นี่เราก็ทำข้างแบบนี้ง่ายเนาะ ฉันก็จะปลูกเปรียบเทียบดูเนาะว่าระหว่าง ถั่วฝักยาวที่อยู่นอกมุ้ง เออกับอยู่ในมุ้ง อันไหนมันดูแลง่ายอันไหนมันแบบโรคแมลงมันไม่เข้าดีกว่ากันเนาะ ฉันว่าก็น่าจะเป็นที่อยู่ในมุ้งนี่แหละเนาะ น่าจะ ดีอยู่ ใช่ไหมล่ะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะจ๊ะนี่ ถ้าว่ามันได้ผลดียังไงเราก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมจ้ะ